โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กันใน ID ที่แปลกตาไปนิดนึงนะครับ ก็อยู่ใน ID หลักของผมเองเป็น ID ทางด้านชิเงโอะนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้ขอพักID ทูไถไปก่อนละกัน เดี๋ยว จะเอา ID นี้แล้วก็ ID หลักที่เล่นๆอยู่อีก2 ID ไปลง PVP กันนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูตัวก่อนละกันมีประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นพวก ตัวทางด้านของแสงมืดใน ID นะ มันก็มีพอใช้ได้อยู่แต่ว่า ก็ไม่มีกบปั้นมันอยู่ดีนะพวก เขาเรียกว่าอะไรอะพวกมูลนักปั่นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้ปั้นมันนะ เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปเริ่มหาคู่ต่อสู้ของเรากันเลยดีกว่านะครับ เอาเว้ย ทีมแรกเปิดมา เฮ้ย มายากล กับหมวกเหล็ก ผมอยากได้เกียร์หมวกเหล็กอยู่นะ แต่ว่าเสียดายที่เล่นไม่ทันนะ โดยที่ ผมนั้นจะเริ่มแบบว่า แต่เกมนี้ผมปล่อยตัวพลาดนะ จริงๆมันควรปล่อย นาฬิกาปลุกก่อนที่จะปล่อยยมทูตนะ เพื่อที่จะแบบให้ยมทูตมันวิ่งไปคำ <laughs> วิ่ง <laughs> ให้มันวิ่งไปคำด้านหน้านะ ก็ เกมแรกก็ถือว่ายังชิวๆอยู่นะ เพราะว่า ทางด้านของตัวละครฝั่งเขานั้น ถือว่า ใส่เกียร์ได้ค่อนข้างแบบว่าไม่ตรงสเปคตัวละครสักเท่าไหร่นะครับ ก็ เขากด item มาแล้วก็ item ส่วนไปนะ ชิวๆอะไรเงี้ย โอ้ย แล้วมันก็เริ่ม lag นะครับทุกคนตอนนี้เพราะว่านาฬิกาปลุกผมกับม็อบมันปล่อยเร็วมากเลยนะครับ ปล่อยมาเยอะเกินก็อย่างนี้แหละ มันก็จะ lag ๆหน่อยครับ ก็ทนดูไปหน่อยนะคนดูโทรศัพท์ผมกากอย่างนี้แหละ โอเค ตาแรกเราก็ชนะมาได้อย่าง easy เลยนะครับ ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรมาก ปล่อยตัวพลาดไปนิดนึง เดี๋ยวต่อกันเกมที่2โอ้ย ปกติผมชอบแพ้เลมนะ แต่ว่า ฮะ โคตรเท่เลยว่ะ เลมเกียร์แทงอวิโดเกียร์ <laughs> เกียร์ธนูอะ ธนู6ดาวอะ โคตรเจ๋งเลยว่ะคนดู ใส่เกียร์อย่างนี้นี่ผมขอตบแบบนิ่มๆเลยแล้วกัน ดูสิว่า จะใช้เวลานานหรือเปล่า เอ้ย ใช้เวลานานหรือเปล่าในการตบทีมนี้นะ ทำไมผมเจอแต่ชื่อจีนชื่อญี่ปุ่นอะ <laughs> ไม่เข้าใจนะคนดูว่า แต่ส่วนมากเวลาผมเจอเลมผมสู้ไม่ค่อยชนะ ไม่รู้ทำไมอะ ไอดีนี้มันสู้ไม่ค่อยได้นะ มันโดนเลมผลักกระเด็น ยัดหลังบ้านตลอดเลยอะ แต่ว่าเนื่องด้วยเขาใส่เกียร์ที่ค่อนข้างง่อยไปนิดหนึ่งก็จบไว นะครับเกมนี้ เดี๋ยว เราขอรับแต้มชิวๆเลยแล้วกัน ลีกมันยังต่ำอยู่นะของผม ผมยังลีกเกินอยู่เลยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ดันนะ เฮ้ย ทีมนี้ไอ้ตัว เนี่ยคนคอยดูนะ ไอ้พวกตัวเก่าๆอ่ะ มันจะชอบมีความเก่าซ่อนอยู่เว้ย เดี๋ยวดูกันว่า ไอดีนี้เขาจะมีของหรือเปล่านะ ระหว่าง เป็น ไอดี ของทางด้านเลเวล ตำนาน 91 นะครับ โอ้ยแล้วผมไม่รีรอผมใช้แบบกดแข็งใส่เขาเลยนะโอ้ย แล้วจบไวแปลกๆนะเกมนี้สงสัยไอดีนี้จะแบบว่าเก่าจริงแต่ไม่เก่านะครับโอ้ย ผมก็ขึ้นทอง3มาเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ย ไอดีต่อไปเจออะไรเนี่ยชิงโอ ไม่แม็กด้วยใส่เกียร์อย่างงี้ ขออนุญาต เข้าบวกเข้าปะทะเลยแล้วกันนะครับ ก็ตามสูตรปล่อยนาฬิกาปู่ตามด้วยยมทูตนะครับแล้วก็เปลี่ยนทีมนะแล้วก็ พอเปลี่ยนทีมปล่อยตัว damage เสร็จก็กลับมาปล่อยตัวแทงต่อนะนี่จะเป็น step การเล่นของผมเองนะครับเพราะว่า เดี๋ยว ถ้าลีกสูงกว่านี้อาจจะเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะแต่ว่าลีกผมยังต่ำอยู่เล่นแบบนี้ก็ยังชนะได้อยู่นะครับคนดูถือว่าไม่ยากเย็นอะไรนะ นี่ครับพวกตัวบินที่ว่าบินช้าๆผมก็ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าชิงโอผมมันมี รอบสังหารนะเรียกได้ว่าพอปล่อยมาปุ๊บก็มีโอกาสที่จะสังหารตัวบินได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันบินนำหน้าเข้ามาไง โอเคครับเกมนี้ก็จบไปได้อย่างง่ายดายครับ รู้ทำไมช่วงนี้เจอแต่ทีมอะไรอย่างนี้นะตัวเก่าๆเดี๋ยวดู เฮ้ย ผมว่าไอดีนี้มีของว่ะ โอ้ยเกียร์เขาแน่นนะเนี่ย ตัวน้อย 100% นะครับดูเกียร์เขาดิแน่นทุกตัว เรียกได้ว่า น่ากลัวใช้ได้นะเพราะว่าไอดีผมมันมีโดนแน่นอนแค่ชิ้นเดียวค่อนข้างง่อมเลยอะ แล้วก็ทางด้านของทีมเขามีกินโทคิด้วยนะผมค่อนข้างที่จะสู้ยากนะเพราะว่ากินโทคิแม่ง damage แรงอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยคนดูดูดิเฮ้ย โอ้เกลียดที่สุดคือดาวินชีดูมันครอบตัวผมดิคนดู โอ้เกมนี้ผมค่อนข้างตามอยู่เยอะเลยนะแบบสู้ไม่ได้เลยอะ ว่าเกียร์เขาดีจริงอะ6ตัวเขาเกียร์แน่นนะผมแบบ10ตัวเกียร์ก็เกียร์ง่อมเกียร์แบบก่อยๆอะสู้ไงอะทีเนี้ย เพราะว่า เกมนี้ก็น่าจะแพ้ตามระบบนะว่าเกียร์เขาถึงจริงเกียร์ผมแม่งง่อยจัดเลยคนดูโอ้โห เรียกได้ว่า แพ้แบบไม่ยากเย็นเลยนะ <laughs> ก็แพ้ไปนะเกมนี้ถือว่า ไม่เป็นไรครับเราแพ้ไป1เกมถือว่า จิ๊บจอยมากเลยนะกับการเสียแต้มแค่นี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันใน ID ต่อไปเลยแล้วกันครับคุณดู โอเคครับก็มาต่อกันใน ID ที่2นะทางด้านของ ID ที่2นี้ก็จะเป็น ID Albedo นะหลักๆเลยนะที่ว่า ผมชื่นชอบแต่ละ ID นะ ID แรกจะเป็นชิงโอใช่ไหมล่ะ ID นี้ก็จะเป็นทางด้านของ Albedo นะ ก็ เดี๋ยวไม่พูดอะไรให้มันเสียเวลามากก็ เข้า PVP เลยแล้วกันนะครับคนดูก็ เกมก็น่าจะหมุนนานอยู่นะครับช่วงนี้ มัน เขาเรียกว่าอะไรฮะเพิ่ง เขาเรียกว่าเปลี่ยนเดือนมาใหม่อัปเดตมาใหม่คนก็เข้ามาเล่นค่อนข้างที่จะ เยอะใช้ได้นะ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย คู่เทพเดือนที่แล้วเหรอ ผมว่า โอ้ยไม่ต้องผมว่าอะไรหรอกนี่ตบน่าจะชิวเลยเดี๋ยวหาทีมแป๊บนึงก็จะเอาทีมภาคพื้นไปตีเขานะ ก็ ID นี้ก็จะขาดทางด้านของพวกตัว reset skill แล้วก็พวกตัวกันบินดีๆนะครับมีแค่ <laughs> ไอหุ่นไอบาวดีบุกอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยตัวก่อนนะครับทางด้านของ ID นี้ก็ปล่อยตัวก็จะคล้ายๆกันกับID ของชิโง่นะครับว่า ก็จะปล่อยตัว buff วิ่งก่อนแล้วค่อยปล่อยทางด้านของยมทูตนะเพื่อให้วิ่งไปค้ำหน้าบ้านนะครับ ตามสูตรเลย ทางด้านของตัว buff วิ่ง ID นี้ก็จะเป็น ฟิตนะ ก็ buff วิ่งก็ไม่ได้เร็วอะไรมากครับไม่ได้เท่าพวกตัว meta พวก กินพวก พวกอะไรไลออส190อะไรพวกนี้ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับเกมแรกID เขาก็ ไก่สู่เทพ6โอ้ยแสดงว่าน่าจะรี ID เยอะอยู่นะเนี่ยคนเนี้ย เฮ้ย โอ้ย ทางด้าน ทีมนี้ก็มีตัวบินนะแล้วก็พวกตัว meta เยอะแยะไปหมดนะเดี๋ยวใช้ทีมกันบินตีนะ ดูสิว่า ของเขาถึงขนาดนี้ ID ผมจะสู้ไหวหรือเปล่า ID นี้เหมือนจะมีโดรนแน่นอนแค่ชิ้นเดียวนะครับเป็นปืน อัปเกรดไม่ใช่ปืนอัปเกรดธาตุดิปืนของธาตุไฟนะเฮ้ย อะไรอ่ะเอ้าโห damage เขาแบบอื้อซ่าเกินนะคนดู damage ผมไม่มีปิดตัวแทงเอาดูดิ โหตัวแทงเขาดันมาอย่างไวอ่ะ ในเมื่อเขาไปชิดบ้านผมก็ combo ล้างบานไปล้างบางไปนะแต่ก็ไม่สำเร็จนะโดนเขาพัดสวนมานะ เดี๋ยวลุ้นกันที่ว่า โอ้ย คุณคิดว่าผมชนะไหม เฮ้ยตอนนี้ตัวผมค่อนข้างได้เปรียบเลยนะ น่าจะเป็น damage ของทางด้านของ บอสมืดนะที่สอยตัวฝั่งเขาไปนะ แต่ตอนนี้ยังไงเนี่ย ก็ ไมกี้ผมก็พยายามค้ำหน้าบ้านไว้นะครับยมทูตก็ พยายามแบบวิ่งมา summon นะ สำหรับทางด้านตัวบินเขาก็การบินผมเอาอยู่อยู่นะครับคนดู damage ถือว่าก็ใช้ได้อยู่แหละก็ตีพลาดไปบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ตีตายอยู่นะ ก็ อุ้ย ผมชนะได้อยู่อ่ะคนดู เฮ้ยชนะได้ไงเนี่ย ก็ น่าจะเป็นบอทอ่อนนะเดี๋ยวเจอดีต่อไปก็คือดีนี้ โอ้ย เขาปั้นเกียร์แบบว่าเป็นเกียร์สายฟรี6ดาวนะน่าจะเปิดเกียร์แล้วไม่ออกนะตรงนี้ ดูซิว่าทีมเขาที่ไม่มีเกียร์จะสู้ทีมผมหรือเปล่าได้หรือเปล่านะ ต้องบอกว่าทีมผมจะสู้ทีมเขาได้หรือเปล่าสิ ก็ ปล่อยตัวไปตาม step เลยนะครับ เดี๋ยวเพราะว่าเนื่องจากด้วยผม เปลี่ยนเป็นใช้ทีมการบินผมลืมเอาฟิตมาไว้ทีม A นะมันเลย ทำให้ยมผมอ่ะมันไม่วิ่งไปค้ำได้แบบให้มันแบบมีพื้นที่เล่นนะ ก็จะเล่นยากไปนิดนึง ทางด้านของโอ้ย โดนเขาพัดมาผมก็พัดสวนไปเลยนะครับมันเป็นสูตรนะพอพัดสวนไปปุ๊บแล้วก็ combo ล้างบางใส่เลยนะครับเพื่อชิงความได้เปรียบ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้ ถ้าเขายังไม่กดโล่ผมจะยังไม่กดลูกไฟกระแข็งนะครับเพราะว่า มันจะเป็นการแบบเสียเปรียบเขานะใช้เทมเหมือนใช้เทมฟรีโอ้ย ทีมนี้จะเป็นของ ไทจินะกับคู่เทพมันชื่ออะไรนะยามาโตะใช่ไหม ของคู่เทพของดิจิมอนนะถ้าเป็น ไอดีม็อบผมค่อนข้างที่จะแพ้ทางเลยนะเพราะว่าไอดีม็อบผม ตัวไหวพริบค่อนข้างเยอะและไทจิแม่ง stun แม่นจัดเลยนะคนดู stun ไหวพริบอะ เนื่องจากเกมที่แล้ว ฟิตมันไม่ได้นำวิ่งเพราะว่ามันอยู่ทีม B นะผมเลยตัดสินใจเปลี่ยนเอาฟิตมาไว้ ทีม A นะเพื่อที่จะให้มัน เล่นตามสูตรผมเลยคือปล่อยฟิตปล่อยยมนะเพื่อที่จะวิ่งไปค้ำด้านหน้านะ ใครที่ว่ามีตัว buff วิ่งมีตัวยืนค้ำดีๆก็เอาไปลองใช้กันได้นะครับถ้าตัว buff วิ่งคุณเป็นตัวค้ำก็ ปล่อยไปได้เลยพวก ตัวอย่างเช่นบอกไอ้กินธรรมะกับพวก อะไรนะนาฬิกาปู่เอามาใช้ได้ครับตัวค่อนข้างดีเลย ส่วนไอดีนี้มันไม่มีนะมีแค่โยมที่เป็นตัวยืนเฉยๆมันไม่ได้ buff วิ่งให้ตัวเองนะก็เลยเอาฟิตมาช่วย ก็ผมก็ปล่อยตัวพลาดไปด้วยนะเพราะว่าฟิตมันอยู่ตำแหน่งตัวที่3ผมไม่ชินนะปกติผมจะกดตัวซ้ายสุดนะตัวรั่วตัวแรกนั่นเองครับ ก็ปล่อยตัวพลาดไปพื้นที่เล่นก็ไม่มีนะตอนนี้ ตัวบินเขาก็ปนจัดเลยนะพวกไอ้มันชื่ออะไรนะไอ้เป็ดอะ ตอนนี้เขากดโล่ส่วนผมมาตอนแรกผมกดแข่งไว้ว่าที่จะแบบ ซื้อที่นะแต่ว่า ผมพัดไปแล้วตอนนี้กดลูกไฟเพราะว่า เขาเสียโล่ไปแล้วนะผมเลยทำแบบนี้ไปแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าไหวนะว่าทีมนี้ damage เขาก็ ดีนะบอสมงบอสมืดอะไรเงี้ยดาวินชีก็ก๊อปตัว พวกไทจีอะไรนี่ก็ยืนหนาซะเหลือเกินนะไม่ตายกันสักทีนะครับ เกมนี้น่าจะแพ้ไปนะครับโห ค่อนข้างที่จะเล่นพลาดนะถ้าเราปล่อยตัวดีกว่านี้ก็ไม่น่าจะชนะอยู่ดีนะว่า ดาวินชีเขาก๊อปคมจัดเลยนะ โอ้ย9ดาวทั้งทีมแต่ดูเกียร์แล้วค่อนข้างฟรีนะ ดูซิว่าระหว่าง ทีม9ดาวกับทีม hyper นะครับ ทีมไหนมันจะชนะนะเกียร์เขาค่อนข้างติ่มเลยนะครับคุณดู ไม่ต่างจากผมเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ดูซิว่าทีม9ดาวกับทีม hyper ของผมอะใครมันจะแน่กว่ากันเว้ย ทางด้านของฝั่งผมก็จะเสียเปรียบทางด้านความสามารถ9ดาวของทีมเขาที่มีครบ10ตัวนะผมไม่มี9ดาวเลยสักตัวเพราะผมยังไม่ปั้นเพราะว่าเกียร์มันยังไม่ถึงนะไอดีนี้ ก็แต่ว่าทางของผมจะได้เปรียบตรงที่ว่ามันปล่อยเร็วและแร่น้อยกว่านิดนึงนะครับ โอ้โห แล้วเขาพัดมาอย่างนี้ผมรออะไรต้องพัดสวนอยู่แล้ว พอพัดสวนไปปุ๊บตามด้วย combo ล้างบางหรือเปล่าเฮ้ยเขากดโล่มาผมกดแข็งไปก่อนโล่หายผมค่อยกดลูกไฟนะ มันเป็นสูตรนะคนดู สูตรอะไรสูตรมั่วเฮ้ยไม่ใช่มันเป็นสูตรผมเองนะ ใครที่มี trick PVP อะไรที่มามันดีกว่านี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะสัก2ไลค์นะก็ระหว่างนี้ก็ อีกไม่นานก็น่าจะชนะแล้วนะครับเพราะว่า ทีมผมค่อนข้างได้เปรียบเลยแล้วก็มือถือผม เริ่มละมันเริ่มที่จะรับไม่ไหวแล้วกับตัว Ranger ที่ปล่อยมาเยอะจนเกินไปนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ค่อนข้างแหลกเลยนะครับคนดูคลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่ามันเล่นทั้งหมด3 ID ก็ PVP ให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะID นี้จบแล้วเดี๋ยวเราไปดู ID สุดท้ายกันเลยแล้วกันเจอกันครับคนดู ก็มาถึง ID สุดท้ายของผมแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของ ID กิน4คือ story มันค่อนข้างที่จะแบบว่าก่อนที่จะมาเป็นกิน4ค่อนข้างที่จะ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับเพราะว่า ผมอ่ะ จาก ID ที่แล้วเลย ID ไปดูอ่ะผมเล่นแบบไม่มีตัว reset skill แล้วมันเล่นค่อนข้างยากอ่ะคือตอนแรกผมได้กินมาแล้วตัวนึงเลยแล้วผมพยายามเปิดหาไอทางด้านของไอคังงูระนะเพื่อที่จะเอาตัว re skill มาไว้เล่นนะ เผอิญว่าระหว่างที่เปิดหาคังงูระกินมันก็ออกมา4ตัวนะครับ <laughs> หาคังงูระแค่ตัวเดียวกินออก4ตัวมันดูคิดว่าไงวะ แบบอย่างบ้าแล้วก็ ทางด้านของไอ มันชื่ออะไรนะโทชิโร่อะโทชิโร่ผมได้มากี่ตัวก็ไม่รู้แต่ว่า ชินปาจิผมได้มาอีก4หรือ5ตัวนี่แหละค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยไม่ต่างจากกินเลย ตอนนี้ก็ ผมกะว่าจะทำกิน4ตัวเลยนะที่ว่ามันเป็นร่างแบบ ultra max อะไรเงี้ย แล้วก็9ดาวสัก2ตัวอะไรเงี้ยให้มันเป็น4ตัวเพิ่มแร่ก็ จะมีอยู่5ตัวนะถ้าปั้นเสร็จจริงๆนะ แล้วก็ในอนาคตถ้ามีตัวเก่งๆใน meta มาแบกทีมเรื่อยๆกินก็จะกลายเป็น P100 แทนนะครับ โอ้ยทีมแรกผมเจออะไรเนี่ย กินธรรมะ max เหรอเฮ้ย เกียร์อย่างนี้ID นี้ก็ไม่มีโดนแน่นอนเลยสักชิ้นนะครับจะเป็นเกียร์8ดาวทางด้านของประจำตัวของไอ เอลลี่มากกว่านะ ก็จะมีแบบเรียกว่าสาบนานขึ้นอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่สาบดิเขาเรียกตำนำเย้ายวน โอ้ยเกมแรกผมลืมเอาการบินมาแต่ว่าตัวบินเขาเป็นตัว8ดาวธรรมดานะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ก็จบไปอย่างรวดเร็วเพราะว่า เขาเป็น ID ป้ายเหลืองนะจบเร็วนิดนึงแหละ ก็ทั้ง3 ID ผมไม่ค่อยได้เข้ามา PVP สักเท่าไหร่เลยนะตั้งแต่เล่น ID ทางด้านเก่งไปใน3วันแล้วก็ต่อด้วย ID ทูไถนะก็หมกมุ่นกับมันจนลืมเข้า ID หลักเลยนะหลักๆคือ 3D นี้นะ ก็เดี๋ยว เราจะเปลี่ยนทีมตีกันบ้างนะเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าเมื่อกี้นี้มัน เรียกว่าไม่มีการบินนะเดี๋ยว เซตทีมก่อนละกันขอเวลาสักครู่นะครับคุณดู ก็จะ ใส่เป็น ตัว โคนี่โคนี่เจ้าสาว แต่ว่าโคนี่เจ้าสาวผม มันไม่ได้ต่อต้านหยุด5นะผมต้อง รอเล่นกิจกรรมทางตัวเกมนะที่ว่าจะแจกตัว reset skill ของ Ranger 9ดาวมานะ ก็ อยากได้ ต่อต้านหยุด5วิอยู่นะเพราะว่า ถ้ามีต่อต้านหยุด5วิก็จะมีตัวมาค้ำที่ค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่า เนื่องด้วยตัวน้องมันมี barrier สมบูรณ์แบบค่อนข้างที่จะโกงใช้ได้เลยผมก็ใส่เป็น เซตปล่อยตัวเร็วนะปล่อยตัวเร็วแล้วก็ ลดแร่ให้ได้ เยอะที่สุดนะก็ค่อนข้างที่จะปล่อยตัวลื่นแล้วเดี๋ยวในอนาคตอาจจะรีให้ได้ ต่อต้านหยุดก็น่าจะโอเคขึ้นสำหรับทีมนี้นะ เล่นเป็นทางด้านตัวบิน2ตัวแล้วก็เอากินมาป่วนภาคพื้นนะ ไอดีนี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับปล่อยกินปล่อยตัวบินแค่นั้นเลยเพราะว่า มันมีอยู่แค่นี้นะกินมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องพึ่งเกียร์หน่อยนึงผมก็คิดว่าน่าจะลง PVP ไปเรื่อยๆแล้วก็น่าจะหาเป็นทางด้านเกียร์เบ็ดนะเอามาเสริมให้กินสักตัวหนึ่งให้มันมีโดนแน่นอนแล้วก็ stun ได้นานขึ้นนะป่วนได้ดีขึ้นทางด้านของตัวบินเขาค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็น บินดุของเราหรือว่าโคนี่พูดหรือว่า โอ้ยโอ้ยมันเคาะบ้านผมแรงจัดเลยคนดูตัวบินผมเอาหน่อยเฮ้ยโอ้โหไม่ทันไรก็โดนเคาะบ้านแตกเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ด้วยตัวการบินผมมันค่อนข้าง กระจอกหน่อยนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ max นะถ้า max ก็จะเก่งกว่านี้เฮ้ยนี่แหละที่ผมพูดถึงเก่าแต่เก๋า ดูที่ว่าไอดีเขาจะเก๋าหรือว่าจะเก่าเฉยๆ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคนดู ก็เปิดมาก็ปล่อยกินนะไปตัวแรกเพื่อที่จะ buff วิ่งนะแต่ว่า buff ของกินค่อนข้างที่จะนานใช้ได้เลยนะคนดูกว่ามันจะกินข้าวหมดหม้อนะ ก็ ปล่อยตัวไปสักพักหนึ่งผมก็เลื่อนไปให้ดูนะดูซิว่าไอดีเขาจะโอ้ย สงสัยไอดีเขามันจะแค่เก่าเฉยๆแต่ไม่เก่าพอว่ะคนดู สำหรับ <coughs> ทางด้านของไอดีนี้ก็ ตบไปแล้วนะเดี๋ยวดูทีมต่อไป เฮ้ย เกียร์ค่อนข้างที่จะติ๋มเลยนะครับคุณดู เกียร์แบบ baby จ้ะแหละ ก็ เดี๋ยวทีมมีตัวการบินไปเล่นสักนิดนึงเพราะว่า เหมือนผมจะเล็งเห็นตัวบินหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ หรือว่าตาฝาดไปก็ไม่รู้นะคุณดูแต่ว่าจังหวะนี้ยังไม่เห็นตัวบินเข้ามาเลยนะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนเอาทีมมาตีผิดหรือเปล่าแล้วทำไมผม ไม่เลื่อนให้ดูสักทีนะมัวแต่โฟกัสกับการปล่อยตัว อ๋อเนี่ยเขาก็มีตัวบินอยู่แต่ว่าการบินผมน่าจะเอาอยู่อยู่นะ บินเขาค่อนข้างช้าเลยนะคุณดูดูดิ เฮ้ยทำไมตัวผมมันดูบางๆวะภาคพื้น แลดูบางแปลกๆนะคนดูเกมนี้อาจจะดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะทำไมมันบางๆอย่างนั้นนะแต่ก็เนื่องด้วยแอลลี่ผมนะครับค่อนข้างที่จะ มีเกียร์ที่ดีใช้ได้ก็ เอาตัวเขาไปตีบ้านอะไรก็ป่วนใช้ได้ครับสำหรับแอลลี่ตัวนี้ผมใช้ น้องนี่แหละนะในการเคลียร์ stage hard นะ ID นี้เคลียร์ค่อนข้างง่ายเลยเฮ้ย เจอแบ็คไอเอ็กว่าคนดูตัวผลักไกลเขาเรียกว่าอะไรผลักกระเด็นไกลที่สุดใน LINE Rangers นะ พันกว่าจุดอะ ผลักทีสุด map อะคนดู <laughs> โคตรเวอร์ดูสิว่า ID นี้เก่า จะแค่เก่าหรือว่าจะเก่าและเก่าด้วยนะครับคนดู เฮ้ยผมว่า ID นี้มันมีของว่ะ คนดูดิดาวิชี่มันก๊อปกินผมมาป่วนอะตามด้วยแบ็คอาร์เอ็กผลักผมกระเด็นสุดบ้านอะคนดูโหเขา combo ล้างบางมาใส่ผมนะผมก็เลยเลือกที่จะ พัดสวนเขานะแล้วก็ต่อด้วย แข็งและลูกไฟต่อเลยเฮ้ยบอทเขาค่อนข้างตึงเลยนะกดโล่ทันด้วยนะเมื่อกี้นี้ ก็เดี๋ยวจังหวะนี้ก็วัดกันไปนะครับว่า จะเป็นยังไงแต่ว่าดูทรงแล้วตัวผมมันกระเด็นไม่หยุดเลยว่ะคนดูทรงนั่งแย่เลยนะไอเทมก็หมดแล้วนะตอนนี้ เฮ้ย ทรงเริ่มไม่ดีกินผมเริ่มไปอยู่ฝั่งนู้นเยอะแล้วฝั่งผมนี่ไม่เหลือตัวอะไรเลยนะนอกจากโคนี่เจ้าสาวเพื่อที่จะมายื้อบ้านนะตอนนี้แล้วผมก็ไม่เปลี่ยนทีมนะสแปมปล่อยโคนี่เจ้าสาวรัวๆเพื่อที่จะเอาวาเรียสมบูรณ์แบบมาค้ำบ้านนะคนดูแล้วตัวบินผมจังหวะนี้จะเคาะทันหรือเปล่าระหว่างตัวบินผมแล้วตัวบินเขาใครมันจะแน่กว่ากันเฮ้ย แล้วทรงเริ่มไม่ดีเพราะว่าโอ้ยตัวผมโดนประชิดบ้านแล้ววะคนดู แล้วแหลกมากเลยครับตอนนี้ หือไอดีนี้เก่าจริงครับ แบ็กอาร์เอ็กของแท้ โอ้โห เอาหน่อยไว้ตัวบิน ต้องอย่างนี้ดิวะเอลลี่ลูกพ่อโหยพร้อมกับ หม้อต้มท่อมสุดตึง <laughs> โอเค แหมไหนดูเกียร์แบ็กอาร์เอ็กเขาหน่อยดิว่า เฮ้ยเกียร์อย่างนี้นะแต่ว่าผลักผมสุดป้อมนะคนดูดูเกียร์เขาดิ นี่ขนาดเกียร์เขาแค่นี้นะแต่ว่า โหค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะเกมเนี่ยเป็นไปได้ไงวะ <coughs> เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก่อนจะไปก็ฝากกำลังใจด้วย2ไลค์พอ โอเค จบไปแล้วนะมาดูเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย